สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ยายจ๋าสิได้เกี่ยวข้าวแล้วได้เพื่อนๆเลย มาเลาะเบิ่งว่าน้ำยังเหลือหลายอยู่บ่ ตัวนี้คะนาขาด กะสิแห้ง โอ้ยสะอ่อนนาหญ้า งามงามเสมอจิตเพื่อนๆนี่ แต่ของยายจ๋าเหลืองแล้วได้เพื่อนๆเลย เหลืองแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสำหรับกำลังใจหลายๆเด้อที่แวะเข้าไปให้กำลังใจยายจ๋า ที่ไปงานขาวดำแม่เนาะไปงานแม่งานศพแม่เนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ การ เกิดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเป็นมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเฮาเป็นลูกแบบว่า เราก็ทำใจมานานอยู่ได้เพื่อนๆเพราะว่าแม่แก่แล้วนะ แต่ เรื่องแบบนี้ก็บ่มีใครอยากให้มันเกิดเนาะเพื่อนๆมันก็ทำใจยากได้ขนาดยายจ๋านี่คือเราก็อยากให้เพื่อนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับเราไปนานๆน้ำทางเทิงนี่ก็เริ่มแห้งเพื่อนๆก็ยังบ่แห้งดอกผู้ยังแบบหลาย เข้ากะ ก็บ่อยากเสมอของยายจ๋าบ่อยากเสมอที่สุกกะ สุกเพื่อนๆผู้ผู้ นี่ กะยายจ๋าก็มาขอบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ที่ก็อยากสั่นในเด้อภาพ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนี่ แม่นเบิร์ดค่ะเวลาสุกกับสิสุกพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ๋าแล้วก็ครอบครัวเนาะค่ะเพื่อนๆหลายๆหลายๆหลายๆคลิป ที่ยายจ๋าบ่ได้ตอบเนาะค่ะบ่ได้ตอบอะไรยอมรับว่าบ่ได้ตอบเนาะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า กำลังกายกำลังใจ ของยายจ๋าแล้วก็ไปกลับบ้านกับโทรศัพท์พังเลยเพื่อนๆ ว้าย ย่าได้ข้าวงาม เพิ่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอย่างดีเนาะค่ะเพื่อนๆเพิ่นมีขี้งัว นี่ งามค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ งามคักนะคะ เสมอเรียกว่าเสมอเนาะค่ะเพื่อนๆแบบนี้ เรียกว่าเสมอนะคะเพื่อนๆนี่นี่ โทรศัพท์ยายจ๋าก็บ่อยากซัดนะคะเพื่อนๆ ส่วนของยายจ๋านี่มาล่อมมาแลม นี่ มาพ่นฮอร์โมนแต่ ในมุมมองยายจ๋าก็คิดว่ามันงามอยู่เลยเพื่อนๆอ่าอันนี้พ่นฮอร์โมนเนาะเพื่อนๆ พ่นฮอร์โมนไปหนึ่งครั้ง แต่ที่จริงเพื่อนให้พ่นสามสี่เทื่อพอละเพื่อนๆแต่ยายจ๋าบ่มีเวลา กับพ่นประมาณนี้ นี่ ปุ๋ยอย่างอื่นก็บ่ค่อยมีนะคะ อันนี้ปุ๋ยที่ค้างจากที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะเพื่อนๆปลูกมันสำปะหลัง โทรศัพท์ยายจ๋าบ่อยากชัดปานใดนะคะเพื่อนๆเสียงก็อาจสิเสียงก็ยังคลุมเครืออยู่เนื่องจากไปงานขาวดำแม่ไปงานศพแม่ว่าง่ายๆเนาะเพื่อนๆหลายๆอย่างที่เราบ่ได้นอนต่อเนื่องเนาะเพื่อนๆเราเป็นเจ้าภาพแล้วก็บ่ได้นอนต่อเนื่องแล้วก็เกี่ยวพันหลายๆอย่างเพื่อนๆเรื่องแบบนี้เนาะก็เฮ็ดให้บ่สำบายพร้อมอันดับแรก เพื่อนๆแล้วก็ใจเฮาพร้อมนะคะเพื่อนๆใจที่เรายอมรับความจริงยากบ่ได้นะเพื่อนๆโอ้เข้าใจที่เรายอมรับความจริงยากนะเพื่อนๆอันนี้เว้าเรื่องจริงอันนี้คือตัวยายจ๋าถึงแม้เฮาสิทำใจมานานแล้วเพื่อนๆแต่ว่าแม่นี่ก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรคนสุดท้ายในครอบครัวเนาะค่ะเพื่อนๆที่เป็นในครอบครัวแม่นี่ค่ะนะเพื่อนๆส่วนลุงลุงป้าป้าเพื่อนก็เสียหมดแล้วแม่เป็นน้องคนสุดท้องเนาะค่ะแล้วก็ส่วนพ่อยายจ๋าก็เสียไปแล้วคือกันเนาะค่ะเพื่อนๆก็เลยเป็นอย่างที่ยากทางเทิงเหลืองแล้วได้เพื่อนๆมึงรู้นี่ของยายจ๋าก็จะแตกต่างจากของย่านิดนึงเพื่อนๆคือเหลืองล่ะเพราะว่ายายจ๋าหว่านก่อนเพิ่นเพื่อนๆหว่านก่อนเพิ่นประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆหนึ่งเกือบสองอาทิตย์เพื่อนๆแต่ที่จริงเพื่อนก็ตามทันกันหั่นล่ะเพื่อนๆแต่ยายจ๋าก็ว่าสวยอยู่เด้อเพื่อนๆแต่ว่าข้าวก็อาจจะซ้ำซ้อน <laughs> นี่อันนี้ยายจ๋ามาหว่านพอมาหว่านอันนี้ก็ว่าดีแต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นตายพายอยู่ได้เพื่อนๆตายพายอาจจะปุ๋ยเยอะปุ๋ยที่นามันนะเพื่อนๆนามันนะค่ะเพื่อนๆเพิ่นมีนามันยายจ๋าปลูกมันกับหญ้านี่นะเพื่อนๆนี่มันหลายเพื่อนๆนี่นี่ก็มีตายพายบ้างเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะบางพื้นที่อาจจะเรียกตายพายแบบยายจ๋าบางพื้นที่อาจจะเรียกแบบว่าเพิ่นเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่ก็กินลำต้นเนาะเพื่อนๆเฮ็ดให้น้ำเลี้ยงเพิ่นบ่เลี้ยงห่วงข้าวก็อาจสิตายไปนกก็เริ่มมาแล้วนะคะนกเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าก็ทั้งพามาชมข้าวยายจ๋าสิได้เกี่ยวแล้วอันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้าโดเนาะเพื่อนๆข้าวเจ้าโดหรือข้าวเจ้างันเพื่อนที่มันสุกก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นปีแรกที่ยายจ๋ากับพ่อบ้านมาทำอ่านาเนาะค่ะหลังจากที่อ่า บ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดงานประจำที่อ่าอยู่ นครปฐมยายจ๋าก็มาอยู่บ้านเนาะค่ะมาปรับตัวมาใช้ชีวิตก็เป็นเรื่องที่หลายๆอย่างผ่านมาใช้ชีวิตอย่างแน่ที่ผ่านมาอันดับแรกก็คือมาทำนาเนาะค่ะเป็นเกษตรกรเนาะค่ะมาทำนาและหลังจากที่ทำนาก็ไปทำงานเนาะค่ะเป็นพนักงานขนส่งอาหารเนาะค่ะเป็นพนักงานขนส่งอาหารนะคะเพื่อนๆกลางคืนก็ไปเฮ็ดงานกลางวันก็มาทำงานปกติของเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ ยายจ๋าก็มาเว้าโดยรวมอุปสรรคก็มีมากมายคือกันนะคะเพื่อนๆคือเรามาเริ่มต้น นับศูนย์ที่บ้านนะคะเพื่อนๆมานับหนึ่งที่บ้านเฮาเนาะค่ะเริ่มต้นจากศูนย์มานับหนึ่งที่บ้านเรานะคะเพื่อนๆก็อย่างหนึ่งดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีผืนนาคือไว้ มีผืนนามาไว้ทำกินเนาะค่ะเพื่อนๆส่วนไส้หนี้ไส้สินก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือเราถ้าเฮาบ่กินอันนั้นเฮาก็ขายส่วนหนึ่งไปใช้หนี้แบบนี้เนาะค่ะอันนี้มันเป็นวัฏจักรมันเป็นวงเวียนของชีวิตนะคะเพราะว่าต้นทุน อย่างพี่ๆเพื่อนๆหลายๆบ้านอาจจะเห็นคลิปของยายจ๋าบ้างเลยอันนี้ยายจ๋าเปิดเผยด้วยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายจ๋ามานับหนึ่งที่บ้านนะคะนะเพื่อนๆเริ่มต้นจากศูนย์ที่บ้านมานับหนึ่งที่บ้านเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆมานับหนึ่งที่บ้านเนาะค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าบ่มีอย่างสะดุดอาจจะเป็นเรื่องอื่นเนาะค่ะที่สะดุดเนาะค่ะอย่างเช่นแบบแม่แบบนี้เนาะค่ะยายจ๋าก็ไปมาไปมาสกล และเพื่อนๆหลายๆท่านก็สิเห็นที่ยายจ๋าลงคลิปบางที่ยายจ๋าก็ ไปสกลนครมานี่อย่างที่ยายจ๋าตกรถหรือว่า รถบ่รับยายจ๋าก็คือยายจ๋าขึ้นรถที่ยโสธรเนาะค่ะขึ้นรถตู้ อ่าเหตุที่เพิ่นบ่รับอาจจะเนื่องด้วย เพิ่นบ่ได้วิ่งงานเพราะว่าวิ่งมันก็บ่ค่อยได้คนแบบนี้อันนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเฮาไปในจังหวะที่ เราอยากสิไปคอยแม่แบบนี้หั้นนะเฮ็ดให้เฮา หุ่นหั้นนะเพื่อนๆทำให้เฮาใจฮ้อนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นแก่ชราแล้วอันนี้ก็มาเว้าย้อนหลังหลายๆเรื่องที่ที่ผ่านมายายจ๋าเจออย่างนี้แบบนี้หั้นนะเพื่อนๆก็เจอหลากหลายเหตุการณ์นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็มาเว้าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังเนาะค่ะ อ่าหลายๆเหตุการณ์หลายๆ อ่าช่วงเวลาที่ยายจ๋ามาอยู่ที่บ้านเนาะค่ะ มาอยู่ปีนี้ก็ บ่ค่อยสิดี เนื่องจากเราเสียบุปการีอู้นี่เห็นบ่เพื่อนๆพอข้าวเพิ่นเริ่มสุกหญ้าเพิ่นก็เริ่มปลูกนี่ ระยะนี้ถั่วมีเป็นราคามากนะคะเพื่อนๆถั่วเป็นราคาหลายๆพื้นที่น้ำท่วมเพื่อนๆในหลายๆพื้นที่น้ำท่วม กะสิเฮ็ดให้ผักลางกลางหญ้ามีราคาค่อนข้างสิสูงอันนี้ค่ะเพื่อนๆสิเฮ็ดให้ผักลางกลางหญ้าเฮามีราคาค่อนข้างจะสูงนะคะเพื่อนๆนี่ ต่อไปก็สิได้ไปนั่นปลาซิวน้อย ถ้าขยันก็มาหาลื้อปลาข้อปลาเข่งแถวนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆหลายๆท่านเห็นยายจ๋าที่ย่าปล่อยปลากะยายจ๋าก็เอาปลาลงปล่อยเนาะค่ะเดี๋ยวเราก็จะมีปลาเข็งปลาหยังทิ่มลงบ่อแบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตยายจ๋าแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่ๆเพื่อนๆคอยให้กำลังใจผลักดันให้กำลังใจยายจ๋าและก็ครอบครัวเสมอมานะคะยายจ๋าบ่ลืมเด้อถึงแม้อาจจะไม่ได้ไปทุกๆบ้านเพื่อนๆหรือดูคลิปอาจสิเบิ่งคลิปของหลายๆบ้านเพื่อนๆแต่ว่าอาจจะบ่ได้ไปแบบว่าไปบางบางครั้งอาจจะไปหลังบ้านบ่ได้ไปหน้าบ้านแบบนี้นะค่ะเพื่อนๆไปแค่หลังบ้านบ่ได้ไปหน้าบ้านก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าลูกๆหลานๆน้องใหม่ที่เข้ามาแวะเวียนยายคือบ่ไปให้ฉันฉันอุตส่าห์อันปลูกต้นรักให้ยายคือบ่มาปลูกให้หนูแน่หนูก็รออยู่แบบเนี้ยนะยายจ๋าก็ต้องกราบขอโทษหลายๆนะบางครั้งอันเทคโนโลยียายจ๋าก็บ่เป็นใจแล้วยายจ๋าก็บ่คล่องนะเพื่อนๆแต่ว่าไปยายจ๋าไปนะอันช่วงนี้โทรศัพท์ยายจ๋าอยากพังเด้อเพื่อนๆแต่ก็แต่ก็ปล่อยคลิปลงไปให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งก็สิเป็นช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปขาวดำของแม่นะคะเพื่อนๆอาจสิภาพเสียงหรืออิหยังก็สิบ่ค่อยชัดบ้างเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจังหวะนั้นก็อันหลายๆอย่างนะเพื่อนๆอันนี้บางบางคลิปยายจ๋าก็ให้พี่ๆน้องๆเพิ่นถ่ายให้แบบนี้เนาะค่ะยายจ๋าบวชเนาะตอนที่ไปส่งแม่ไปบ้านใหม่เนาะค่ะไปส่งแม่ไปขึ้นบ้านใหม่แบบนี้เนาะค่ะเพื่อนๆก็ในวัยที่เฮาห้าสิบแล้วสูญเสียแม่อันนี้ก็บ่แม่นว่าอุ้ยวัยนี้สิบ่เศร้าโศกเสียใจหรือวัยนี้รับหยังได้แล้วมันก็รับบ่ได้เด้อเพื่อนๆมันก็สำหรับตัวยายจ๋าเด้ออันนี้มันรับบ่ได้หั้นนะเพราะว่าเฮาก็วาดหวังไว้เนาะถึงแม้เพิ่นสิเฒ่าสะแลแก่ชราก็ก็ยังได้ฝากฝังพี่ๆเพื่อนๆอันอันเอื้อยๆอ้ายๆดูแลถึงแม้เฮาบ่ได้ไปแบบใกล้ชิดเฮาไปไปมาๆมาๆไปไปแบบนี้หั้นนะค่ะเพื่อนๆก็บ่ได้ขาดเขินหั้นนะยายจ๋าก็บ่ได้ละเลยก็ถ้าเพื่อนๆเห็นก็สิเห็นยายจ๋ากลับบ้านหรือนั่นๆนี่ๆบางครั้งขี่รถเครื่องกลับนะคะเพื่อนๆบางครั้งขี่รถเครื่องกลับในจังหวะที่เฮารู้สึกว่าเฮาอยากกลับอยากไปเบิ่งแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าก็เว้ารวมเหมารวมเนาะค่ะเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าลูกๆหลานๆที่มาให้ยอดซับยอดวิวหลายๆแล้วก็ <coughs> โอ้ยโทษโทษโทษเด้อ พี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่นเฝ้าบ้านให้ยายจ๋าแบบนี้ค่ะเฝ้าบ้านให้ยายจ๋าเนาะแล้วก็คอยผลักดันให้ยายจ๋าตั้งแต่ อ่าซับแรกจนถึงจนถึงณปัจจุบันเนาะค่ะถ้าบ่มีพี่ๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆคอยให้ยอดซับยอดวิวผ่านแวะเข้ามา สิ่งที่ยายจ๋ามีวันนี้หรือยังอยู่ตรงนี้ได้ก็ ก็ก็สิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าถ้ายายจ๋าไม่แวะเวียนไปหรือว่ารออย่างเดียวยายจ๋าก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆทุกๆแรงทุกๆกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้ยายจ๋าเนาะค่ะทำอยากเฮ็ด ตรงนี้เพราะว่าอยากว่าง่ายๆอยากได้อ่ารายได้เข้าสู่ครอบครัวเนาะค่ะเพราะว่า อ่า มันมันยากอยู่เพื่อนๆสำหรับตัวยายจ๋าเพราะว่า หนึ่งบ่มีโน้ตบุ๊กหรืออีหยังแบบนี้ใช้โทรศัพท์ล้วนๆนะคะใช้โทรศัพท์ อ่ารุ่นธรรมดาล้วนๆเลยเพื่อนๆรุ่นธรรมดาล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆที่ยายจ๋ายังยัดยืนสู้ได้ตอนนี้บางครั้งก็อาจจะใช้ของลูกบ้างแบบนี้ค่ะนะบางครั้งก็สิใช้ของลูกมาอันนี้บ้างแบบนี้ แต่ว่าส่วนมากก็สิสิ ทำเองเบิ่งเองค่ะนะคะเพื่อนๆก็เลยมีหลายๆอย่างที่บ่ชัดเจนที่บ่หยังก็ต้องยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋านะคะน้องใหม่ที่เข้ามา อ่ารอ รอรับรอเลิฟรอต้นตะไคร้ต้นรักจากยายจ๋าก็ยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อช่วงนี้ก็ ว่าง่ายๆยังเดินบ่เต็มร้อยยายจ๋ายังบ่เต็มร้อยแต่ก็เบิ่งให้พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกมื้ออยู่หั่นนะอาจสิเก่ามั่งใหม่มั่งแบบนี้หั่นนะเพื่อนๆหรือว่าใหม่ๆเลยยายจ๋ายังบ่ได้ไปอันนี้น่ะสำคัญเนาะค่ะเพื่อนๆที่ยายจ๋ายังบ่ได้ไปให้ต้องกราบขอโทษขออภัยอีหลีเด้อยายจ๋าบ่ได้มีเจตนาที่สิบ่อยากไปเด้อ ขึ้นฮอดทุกบ้านนะคะช่วงนี้ก็ผ่านพ้นข่าวดำมายังบ่ถึง อันน่ะเนาะ ก็ยังยังบ่ถึงเดือนดอกเพื่อนๆยังผ่านมาได้จักมื้อ อ่าสิบกว่ามื้อเองนะคะเพื่อนๆงานแม่เนาะค่ะสิบกว่าวันเองเฮ็ดด่วนเพราะว่า ลูกๆหลานๆเพิ่นก็ไปทำงานเนาะการทำงานอย่างในคลิปเลยนะคะเพื่อนๆอย่างในคลิปที่ เพิ่นออกข่าวนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดเราบ่ไปลูกๆหลานๆอาจจะตกงานเนาะค่ะเพราะว่างานก็คือเงินเงินคืองานเนาะค่ะมันก็เฮ็ดให้ หลายๆอย่างนะเพื่อนๆก็ต้องงานทุกอย่างก็ต้องกระชับ กระชับขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆกระชับขึ้นเนาะค่ะกระชับขึ้นโอ้ยงามงาม งามหลาย หญ้าเราเก่งดีเพิ่นก็สิปลูกมะอึมะแตงมากอันนั้นตอนนี้เพิ่นปลูกกันมักบวบแล้วก็ดอกแคไปขายตอนนี้ก็ เอาหัวลมออกเนาะเพื่อนๆเพิ่นก็สิได้ปลาข้อปลาดุกปลาเข็งสดๆดิ้นดาวๆอยู่ไปขายนะคะเพิ่นก็ขายถุงละยี่สิบบาทเองนะคะเพื่อนๆขายบ่แพงช่วงนี้ก็พอมีปูมีปลากินสำหรับเพื่อนๆที่มาอุดหนุนร้านค้าให้ยายจ๋าเนาะค่ะเป็นหมูสดเนาะเพื่อนๆยายจ๋าก็ขายถุงละยี่สิบ สามสิบแบบนี้นะค่ะเพื่อนๆขายพอให้แบบให้ตัวเองได้หายใจแล้วก็คนอื่นก็ได้หายใจนำแบบนี้นะบ่บ่ขูดเลือดขูดเนื้อนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าก็กราบขอโทษขออภัยที่อาจจะบ่ได้พาดพิงถึงถึงไผนะแต่ยายขายยายจ๋าขายในแบบต้นทุนต่ำเนาะค่ะต้นทุนน้อยแล้วก็สำหรับอันพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านที่อันนั้นยายจ๋าก็ยังบ่ได้กว้างไกลไปไสเนาะค่ะเพราะว่าทุนฮอนบ่หลายเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เว้าโดยรวมนะคะขอบพระคุณมากมายนะคะสำหรับคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆภาพวิดีโออาจสิบ่ชัดเจนพร้อมเนาะเพื่อนๆและกันในหลายๆเรื่องที่ยายจ๋าอาจจะมองข้ามหรือบ่ได้เฮ็ดหรือบ่ได้ไปหรือบ่ได้หยังก็ต้องกราบขออภัยหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆเด้อสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าขอบพระคุณมากมายนะคะทุกๆกำลังใจที่แวะเวียนไปส่งไปให้คุณยายเมื่องานวันที่ห้าที่หกเนาะค่ะเพื่อนๆก็ต้องกราบขอบพระคุณมากมายบ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนหลังบ้านเพื่อนหน้าบ้านเนาะค่ะเพื่อนๆเพื่อนหลังบ้านเพื่อนหน้าบ้านทุกๆจุดทุกๆคนมีความหมายต่อยายจ๋าแล้วก็มีความหมายต่อครอบครัวอิสานละเบล๋อมากๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าต้องกราบขอบพระคุณมากมายนะคะขอบพระคุณหลายๆเด้ออย่าลืมมาเกี่ยวข้าวอย่าลืมมาเอาข้าวหอมมะลิยโสธรนะคะอย่าลืมมาเอาข้าวอันข้าวเจ้าเนาะค่ะอันนี้บ่ได้ใส่สารเคมีใดๆอันนี้ยายจ๋ารับประกันนะคะและก็อันปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่นี่เป็นปุ๋ยที่ค้างจากที่ค้างจากปลูกมันสำปะหลังนะคะเพื่อนๆอาจจะมีขี้วัวกับบ่หลายย่าซื้อมาวังอันสิบเศร้ากระสอบนี่เพื่อนๆแต่เศร้ากระสอบยายจ๋าบ่ได้ใส่เบิดนะคะเพราะว่าเห็นว่ามันงามแล้วนะอันนี้ห่วงเพิ่นสิพอดีกับใบนะคะเพื่อนๆสังเกตดูห่วงข้าวจะพอดีกับใบนะคะเพื่อนๆถือว่าผ่านอยู่นะคะเพื่อนๆถึงแม้สิซ้ำซ้อนบ้างเล็กน้อยก็เป็นเรื่องปกติสำหรับเฮาบ่ได้ฆ่าหญ้าฆ่าหยังเพื่อนๆส่วนคะน้านี่ก็คืออย่างที่จ๋าลงคลิปบ่อยๆก็คือจ้างน้องตัดเนาะค่ะเพราะว่ามันสิหกเกินไปแล้วเฮาก็ย่านงูเพื่อนๆก็ขอบพระคุณมากมายนะคะขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่ปานาอาทุกๆบ้านที่มาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะ